สวัสดีครับผม ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถไถวัยรุ่นนะครับ ครับ คลิปนี้พามาเบิ่งอ้ายชายคือเก่าครับ กำลังเก็บงาน ไอ้นี่ก็ประมาณ 1 ไร่ 1 ไร่ 1 งาน 1 ไร่ 2 งานนี่แหละครับ ครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งใจมันเลย มาเบิ่งอันเนื้อ เบิ่งเนื้อ เบิ่งมันนี่ละ โอ้ย ลิ้นพันแล้วเด้อบาดนี้ โอ้ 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 เข้าเกียร์บ่มีเกิดบ่มีการเลย โอ้ ใบมีดม่วนดีแท้วะ อยู่ครับ หน้างานอดอครับ กำลังสิเก็บงานนะครับ หลังจากได้กระทะใหม่ครับ ล้อข้างนี้แล้วครับ อันเก่ามันหน้าแป้นแตก กระทะ เพิ่นไปซื้อมาแต่ตะการแทรกเตอร์ อำเภอตะการนี่แหละครับ อยู่ที่ประมาณ 7,500 บาท ประมาณนี้นะครับ ขอบ 30 นะครับ ฟอร์ดในตำนาน เกิดมาก็เห็นโลด จักแม่นได้จักปีแล้วบ่ เกิดมาเห็นรุ่นนี้แหละก่อนหมู่เลย กับรถแทรกเตอร์เนาะแต่กี้ เดี๋ยวนี้บ่เห็นแล้วรถแทรกเตอร์ แทบสิบ่มีแล้วครับ ทางอุบลบ้านเฮา หาระดับครับ ตอนนี้มันสูงแถวกอไผ่น่ะ ตอกหลักจับระดับน้ำครับ แล้วแต่สูตรบางคนก็ใช้สูตรแบบคล้ายๆคือจั่งอั่นบ่วงหนูนี่ หลักน้ำเพิ่น แบบบ่วงหนูล่ะเราเอายาง รัดถุงแกงเรานี่นะมารูดเอา ตัวนี้เพิ่นขีดเส้นไว้ ผมก็เบิ่งบ่เป็นนำเพิ่นดอก เห็นแต่เพิ่นเฮ็ด ไปแบบเนิบๆ โอ้ เหยียบๆเลย ฮูบไป โอ้ จังหวะหักหนีหลักน้ำ ชุดคานใบมีดนี่ประมาณ 3-4 ปียังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้อง เอาแบบเชื่อมตายไปเลย สลักทุกโตหมุนบ่ได้ เพราะมันบ่ค่อยได้ถอดนะ คันของผมก็เชื่อมไว้อยู่ ถอดได้แต่ใบมีด คันบ่เชื่อมไว้นี่ มันขยับได้ มันก็ดิ้นได้กินกันไปกินกันมาหลวมนะครับ อ้อ สิแป๊บก่อน ระดับน้ำนี่ใช้เป็นลางไฮ่นะครับ ส่วนมากจะบ่ค่อยได้ใช้ดอก ไฮ่ใดมันเบิ่งตาเราเบิ่งบ่ออกนี่จั่งสิได้ใช้นะครับ ลางไฮ่มันสิตั๋วตาอยู่ดอก พื้นที่ตอนนี้ก็กำลังใกล้เคียงแล้วครับ มันสิสูง หม่องนำรถไถจอดน่ะ สิสูงลื่นกับส้นคันแทฝั่งทางพุ้นนะครับ ประมาณ 2 นิ้วนี่ครับ 2 นิ้ว 3 นิ้ว โอ้ กำลังได้ที่แล้ว หลังคานี่เป็นแผ่นเรียบนะครับ เป็นสังกะสี รุ่นนี้เฮ็ดเอาเองนะ ได้ดีขนาด ถ้ากันฝนดีกว่าของเก่าเด้ ถีบออกมา ถิ่มอึ้มลงเต็มไว้ครับ สเต็ปฟอร์ดต้อง สเต็